ร่วมด้วยช่วยกันจ้า ทำความสะอาดวัดอัมพปาริการาม พี่น้อง อ่ะ
ของใครครับ
ของเรา เราจะเอาหรอบ่
เดี๋ยวไอ้เครื่องไปซ่อมครับ
อ๋อ เครื่องยี่ห้อหยังนี่ บอกแน่ ไหนยี่ห้อดีๆ สิบ่ตาย <laughs> เดี๋ยวเป้ไง เอาพญานาคซื้อฮอนด้า แต่ว่าก็แต่ปกป้องฉันออกจากท้องพุ้น เฮาก็สิได้ซ่อมเหนียว 8 ปีล่ะ ร่วมด้วยช่วยกันจ้า กวาดคนละเล็กคนละน้อย มื้อนี้จิตอาสามาทำความสะอาดที่วัดอัมพปาริการาม วัดบ้านดอนหวายเราเองจ้า หลายๆ ข้างพุ้นบ่ทันได้ไปถ่ายอยู่ อันนี้ไปไกลนะนี่นะ อันนี้ไปไกลฮอดอันต่างประเทศพุ้นเด้อนี่เด้อจ้าเด้อ อันนี้ไปไกลเด้อนี่
ถ่ายเอา ถ่ายเอา
ถ่ายเอา ยายว่า เออ ถ่ายความดีนี่ แม่ผู้ช่วยขยันมากจ้า แม่ผู้ช่วยหมู่ 9 จิตอาสามาเยอะเลยวันนี้ วู้ นี่ทางพุ้นจ้าพี่น้อง อยู่ข้างนี้ก็เยอะๆ เดี๋ยวสิไปกวาดเกิน บัดสิว่างุ้มแต่ถ่ายรูป กวาดก็กวาดซอยหมู่ <laughs> เอาพลอยข่อยไปไสละบาดนี้ ไปถ่ายก่อนเด้อ มาจ้า ไปเบิ่งทางพี่ เยอะเลย เยอะเลย ผู้ช่วยกรรมการชาวบ้านมาช่วยกันจ้า มื้อนี้มาซอยกันเด้อ นี่ข้างนี้เยอะเลย เออ เดี๋ยวสิเอาฟอยล์นั่นมากวาดนี่แล้วมันจะสิกวาดง่ายบัดนี้ ตอนก็ช่วยอยู่ ช่วยทำอยู่ เออ ถ่ายรูปก็อยากถ่าย ก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่าบ้านเราสามัคคีนะคะ สามัคคีคือพลัง นี่เป็นบริเวณวัดร่มรื่นบ่จ้า วัดบ้านเนี่ยนี่ วัดบ้าน ร่มรื่นไหมคะ นี่ก็พ่อผู้ช่วย พ่อผู้ช่วยหมู่ 9 กำลังตัดอยู่แล้วนั่น ข้างนี้ก็มีทำความสะอาด โอ้ อันนี้ก็พ่อผู้ช่วย เยอะเลยจ้า มาเฮ็ดหลายได้หลายเด้อ ได้บุญหลายเด้อ <laughs> อันนั้นผู้หญิง เป็นผู้หญิงแม่ผู้ช่วยแบบ นี่ยืนมายิ้มมายิ้มอยู่นี่ <laughs> ยืนมายุ่มมายิ้ม มาจ้า โอ้ ร่มรื่นหลายจ้า ที่วัดเราร่มรื่นมาก ตอนนี้มีรถมาตัดนะ รถกระเช้ามาตัด ตัดกิ่งไม้แล้ว จอดอยู่สุด ที่บริเวณวัด มีคนตากข้าวนำเด้อจ้าเด้อ อยู่วัดเพิ่นก็ให้ตากอยู่เด้อนี่ เต็มเลย มาตากข้าวนำ ก็มาซอยเพิ่นเฮ็ดนำ เออ มาช่วยทำด้วย สะอาดขึ้นหลายเติบอยู่เด้ เป็นตาเบิ่งเนาะ ก็เป็นตาเบิ่งขึ้นหลายเติบอยู่จ้า อันนี้เพิ่นเหนื่อย เหนื่อยไปกินน้ำเด้อจ้า น้ำอยู่รถเด้อ น้ำอยู่รถนะคะทุกคน น้ำอยู่รถเด้อจ้า น้ำอยู่รถ อยู่รถ น้ำอยู่รถ โอ้ นี่ต้นไทรเก่าแก่ของหมู่บ้านเรานะคะ เกิดขึ้นมาอันก็เห็นแล้วนะจ้า นี่เนี่ย เกิดขึ้นมาก็เห็นแล้ว ดู เนี่ย ย้อยยำแยงยำยางนี่ <laughs> ย้อยยำแยงยำยางนี่เด้อ ย้อยยำแยงยำยางนี่ นี่ มันแตกกิ่งก้านสาขาออกนี่จ้ะ อันนี้มันเป็นกิ่ง เป็นกิ่ง ไปดูรถกระเช้าดีกว่า อ้าว ไม้กวาดฉันเอาไปไว้ไหนแล้วเมื่อกี้ ไม้กวาดอยู่ไหนเนาะ เอาไม้กวาดอยู่ไหน โอ้ นี่ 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 โอ้ ไปกวาดซอยเพิ่นกันเด้อจ้าเด้อ ไปกวาดช่วยก่อน มา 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 ไปกวาดช่วย เห็นแล้ว ไปกวาดช่วย แต่ว่ากวาดมื้อนี้แล้ว มันก็หล่นทุกมื้อทุกมื้อเนาะ อาทิตย์หนึ่งกวาดครั้งหนึ่งก็ยังดี อ๋อ ผู้ใดมีกาไฟเอามาจูดนี่ทำไมจ้า นี่ไงรถกระเช้ามาแล้ว รถจะมาตัดกิ่งไม้ อันไหนมันเด้ออกไปก็ตัดออกนะจ๊ะ นั่นนี่รถกำลังจะเดินไปแล้ว <laughs> นั่นคนก็ขี่นั่น รถกำลังจะวิ่งไป ไม่ใช่เดิน ไม่เหมือน ไม่ใช่คนเนาะ <laughs> เว้าไปทั่ว <laughs> ขอบคุณทุกการรับชมเด้อจ้า วันนี้ไปขอแรงมาจากเทศบาลตำบลดงลิงนะคะ มาตัดกิ่งไม้ กิ่งไหนที่มันเดออกไป กิ่งไหนที่มันเดออกไป เพิ่นก็จะตัด ขอบคุณทุกการรับชม ขอให้ทุกคนมีความสุข และก็รวยรวยรวยเด้อจ้าเด้อ